อียาอีไตอีคือกิโมจิสวัสดีท่านผู้ชมเนี่ย อยู่กับรายการ Haruhi-hi Gamer อยู่กับผมนะนายควยเหี่ยวเอ้ยเขียวหวย ควยเลียวเอ้ย เขียวรวยขยันซอยและเกี๊ยวกุ้งนะฮะกูว่าจะไม่พูดเลยนะ ไอ้ยะ เชเชเฮ้ย นะก็เพื่อท่านผู้ชมนะก็พูดหน่อยนะตอนนี้เรามาอยู่กับเกมเพย์นะทุยมุกควายนะสัส เรามาอยู่กับเกมScary นะ Scary Maze นะ The Original Scary Maze Game Guide the Blue Point นะ Through the maze but don't touch the wall turn up your sound นะก็คือ ไกด์ของมันก็บอกว่าให้เราเนี่ยบังคับจุดสีม่วงม่วงพองจุดสีฟ้า ให้เดินไปถึงจุดหมายนะฮะ แต่ ห้ามโดนผนังข้างๆเด็ดขาดเปิดเสียงของคุณไว้นะฮะก็ง่ายๆครับเกมกะโหลกไอ้เหี้ย เกมกะโหลกครับง่ายๆครับมาเล่นเลยครับเนี่ยก็แค่ลากเมาส์แล้วก็ให้ไป เข้าตรงจุดสีแดงนะฮะ ด่านแรกง่ายๆครับ นะก็เกมนี้มันไม่มีอะไรมากครับกากๆครับ เกมในตำนานเกมหนึ่งที่กากมากครับมือสั่นครับ ไม่มีอะไรครับ <laughs> คลายแม็กมันอยู่ที่ด่าน3ครับ ไอ้เหี้ย เนี่ยเกมง่ายไม่ได้แดกหรอกครับนี่ผ่านครับอุ้ยมือสั่น โอ้ยยุงกัดมดกัดแมลงต่อยคอยจะเป็นลมเชื้อราบุงหนันศีรษะใช้เย็นเต็กเจ้าของเดียวโทนับโทนับมือสั่น โอ้ยโอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง โอ้ยอีเหียบ อย่าขี้โม้ อย่าขี้โม้ เกมในตำนานนี้ครับต้องรีบเล่นนะครับ มาถึงด่าน3แล้วครับ ไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้สัส อีหาม อี เฮ้ย ผิวไหวทางสายลมและแสงแดด คล้ายแปดเอ้ยเอ้ยอีเหี้ยบ โอ้ยแม่งขี้ มือสั่นไอสัตว์ มึงดูด่าน3มึงกะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเกือบ มันดึงดูดมากครับ ไอสัตว์มึงมา มึงมา อุ้ยเฮียเอ้ย โอ้ยขอโทษครับที่พูดคำหยาบเยอะครับเกมนี้มันเป็นตำนานครับ ไม่ได้ครับไอ้เหี้ยมือสัตว์ โอ้ยมาไอ้เหี้ย มึงกะให้ตายเลยไหมไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เย็ดเด้งเย็ดเด้งเย็ดเด้งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง โอ้ยลุ้นนี่ครับ โอ้ยใจเต้นตึบตับดังสายฟ้าแลบนะฮะ ไอ้เหี้ยมันไงมันก็ตายอยู่แล้วอะ มึงมามึงมามึงมา โอ้ยเหี้ยช่วยกูด้วย ขาสั่นมือสั่นไปหมดแล้ว โผล่มา คลายแม็กแล้วเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย แม่งเค ว้าวอีดอกไอ้เหี้ยไอ้หามไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอี Silver and Gold Animal สัตว์ในตำนานคือนี่แหละครับเกมในตำนานครับเกมหนึ่งนะฮะก็ไปเล่นกันได้นะครับเกม ไอสัตว์ตกใจหมดเลยเย็ดแข้ง โอ้โหเล่นตั้งแต่โอ้โหนานมากครับเป็นเกมในตำนานเลยเกมหนึ่งที่สมัยเด็กก็เล่นกันนะฮะพบในร้านเกมนะฮะแบบเฮ้ย เนี่ยนะเล่นเกมนี้นะอย่างมันเลยไม่ง่ายไม่ยากนะลองเล่นไปนะพอเล่นไปด่าน3จุดคลายแม็กก็ กรีดหาบ้องเหรอสัส ครับก็หน้าผู้หญิงคนหนึ่งนะไม่น่ากลัวอะไรครับผมบิ้วอารมณ์นะ ก็ <laughs> ไม่น่ากลัวพ่องนะ หลอนเฮียมมันลุ้นเนี่ยลุ้นระทึกนะอียิ้มหน่อยจ้ะ อ่ะก็ สำหรับเกมนี้นะก็สุดยอดอีกเกมหนึ่งนะพิมพ์ใน Google เลยนะ Scary Maze นะฮะตำนานอีกเกมหนึ่งนะที่ผมแคสในครั้งนี้ก็โอ้ยหลอนสัตว์ นะก็หลายคนสงสัยนะทำไมเอ้ยลงแต่เกมแคสบนเว็บเพราะอะไรตามกระแสหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ครับจริงๆก็คือโปรแกรม Frap นะ Frap นะฮะ Frap ไม่ได้นะไม่มีน้ำทุยโปรแกรม Frap มันอัดไม่ค่อยได้ไม่รู้ติดปัญหาอะไรนะครับก็เลยใช้อัดพวกหน้าจออย่าง Camtasia ดีกว่ามาอัดเกมพวกนี้ก็เป็นตำนานเหมือนกันนะฮะ กรี๊ดแต๋วแตกกันเลยทีเดียวนะก็สำหรับวันนี้รายการ Haruhi Gamer นะแล้วก็อยู่กับผมนายครัวเหี่ยวทุยนายเคียวห่วยนะก็ซึ่งชื่อในวงการก็ชื่อว่าเคียวนี้เพื่อเธอคนรวยนะ ไอ้สัส ก็ขอลาไปกับผู้หญิงหน้าสวยคนนี้แล้วกันนะฮะบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราเจอกันผู้หญิงคนนี้ อีอีอีใครไม่เล่นเกมนี้นะกูจะไปตามถึงบ้านเลยไอ้สัตว์ โอ้มึงจดหมายลูกโซ่สัตว์ไอ้เหี้ยบ๊ายบายครับ กลัว